สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อนี้พาพี่น้องมาชม การตอกเสาเข็ม นี่คือปราสาทหนองอีโงกพี่น้องนี่ นี่ครับ ตรงนี้คือ โรงเรือนบ้านหนองต้นเนาะนี่ครับ เพิ่น สิเฮ็ด น้ำประปาขนาดใหญ่พี่น้องนี่ เพิ่นกำลังตอกเสาเข็มอ่ะ น้ำประปาตรงนี้ก็สิเอาไปใส่ในนี่ครับ ในชุมชนบ้านตรงต้นดอนม่วง นี่นะครับผมนี่ เป็นน้ำประปาน้ำบาดาลขนาดใหญ่ครับผมนี่ กำลังตอกเสาเข็มพี่น้องเห็นปะนี่ เพิ่นเริ่มตอกตั้งแต่เมื่อวานนี่เลยครับผม นะ เพิ่นตอกเสาเข็มก่อนเสร็จแล้วเพิ่นก็สิกอ นะ กอเป็นแท่งขึ้นไปสูงๆพี่น้อง แล้วก็เจาะน้ำ เจาะน้ำบาดาล นี่ครับ เอาพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆอยู่ ไปดู นี่พี่น้องเสาเข็มมึงที่ล่ะ บ่แม่นน้อยๆต้นนี่พี่น้องเสาเข็มนี่ นี่ครับ นี่นะครับเพิ่นที่ตอกเพิ่นนี่เลยพี่น้องนี่ ตอกเสาเข็มครับผม ตอนนั้นก็เป็น เมน เมน บ้านตรงต้น นี่ครับพนักงานคนงานก่อสร้างปกติ มาตั้งแคมป์นอนอยู่นี่พี่น้องนี่ อันนี้คืออุปกรณ์ เป็นเหล็กค้ำยันพี่น้องนี่ บริเวณ ป่าช้าหนองอีโงก นี่ครับ กำลังตอกเสาเข็ม ส่วน ทางนี้ครับผมฟัง โรงเรียนบ้านหนองต้นนะครับ นี่ ทางเขามาเนาะ เพราะว่าตรงนี้เพิ่น สิเทคอนกรีตใหม่ครับผมนี่เพราะว่า มันยังเป็นดินเนาะมันนี่รถมันเลียนมาแล้วมันลมครับผม นี่ครับ เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ตอนนี้ก็ถือว่า ในตำบลหนองอึ่งเราก็พัฒนาไปหลายเติบพี่น้องเนาะเพราะว่าได้เป็นถนนหนทาง หรือว่า เป็นน้ำเป็นระบบน้ำระบบไฟฟ้านะครับเนาะ ซึ่งพี่น้องเขาจะได้เห็น บางถนนเพิ่งกันติดตั้งเสาไฟฟ้าแบบ เป็นโซลาร์เซลล์พี่น้อง เสาไฟโซลาร์เซลล์ครับเพิ่งก็ติดหลายหมองแล้วล่ะตอนนี้เพิ่งกำลังติดตั้งอยู่ บ้านกอกแก้วครับผมเป็นไฟส่องสว่างตามท้องถนนเนาะ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ